คุณผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนติดตามแล้วก็ให้ความสนใจกันมาก
ครับ
21 สิงหาคมนะคะศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนปมคลิปเสียงที่นายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรพูดคุยกับฮุนเซน
อืม
ประธานวุฒิสภาของกัมพูชานะคะ
ครับ
วันนี้ นายกมาเองนะคะมาด้วยตัวเองเลยคุณแพทองธารชินวัตรค่ะเดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญเวลา 9:27 น.ค่ะ
ครับ
เวลาที่ศาลนัดคือ 10:00 นนะคะ
อืม
ก็มาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ดูไม่ได้ตึงเครียดกังวลก็มีการไหว้ทักทายสื่อมวลชนวันนี้มาพร้อมกับสามีนะคะคุณปิฎกสุขสวัสดิ์แล้วก็พี่สาวค่ะคุณเอมพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์แล้วก็มีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้จริงๆเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายกด้วยนะคะอายุ39ปีวันนี้พอดีเลย
จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ครับ
วันนี้ศาลนัดไต่สวนพยาน2ปากก็คือนายกและนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.ค่ะ พอเข้าสู่บรรยากาศการไต่สวนในห้องพิจารณาศาลอนุญาตให้ถ่ายทอดผ่านวงจรปิดของศาลเฉพาะช่วงต้นและช่วงท้ายแต่ช่วงที่มีการไต่สวนจะไม่ถ่ายทอดนะคะเพราะว่ามันเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงด้วย
อืม
เราก็จะมีโอกาสเห็นบรรยากาศในห้องไต่สวน ซึ่งกล้องเนี่ยมีการจับภาพมาที่สีหน้าของนายกสังเกตได้เลยว่าสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียด กระพริบตาถี่ มองต่ำ เม้มปากมีการกุมมือไว้ด้านหน้าบีบนิ้วโป้งก็ถือว่าค่อนข้างแตกต่างจากตอนก่อนเข้าไปที่ยิ้มแย้มทักทายสื่อมวลชนค่ะ ส่วนฝั่งบรรยากาศของผู้ร้องนะคะมีพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรสวและทีมกฎหมายที่ประกอบด้วยนายชนันแก่นหิรันนายตรินแก่นหิรันซึ่งเคยเป็นทีมทนายความกรณีที่ดินเขากระโดงและที่ดินสนามกอล์ฟปากช่องของครอบครัวนายอนุทินอยู่ด้วยไปดูบรรยากาศในห้องไต่สวนช่วงแรกกันหน่อยนะคะ
ผู้ถูกร้องนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมาศาล พยานศาลรวม2ปากมาศาลดังนี้ 1. นางสาวแพทองธารชินวัตรผู้ถูกร้อง และ 2. นายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
คือวันนี้มีผู้ที่เขายื่นหนังสืออย่างคุณสมชายแสวงการอดีตสว
ค่ะ
เพื่อจะขอ ให้มีการถ่ายทอดสด การไต่สวน เนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญที่คนไทยก็คงจะอยากฟังกันใช่ไหม
ค่ะ
แต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านไม่อนุญาตให้มีการถ่ายทอดสด หรือว่าถ่ายทอดเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากในห้องประชุมออกมาที่ข้างนอกให้สื่อหรือว่าสาธารณชนได้ฟังนะครับ แต่ให้ผู้ที่ยื่นหนังสือ ว่าอยากจะฟังการไต่สวนเนี่ยไปฟังข้างในได้ ไปฟังข้างในห้องแต่ห้ามเอาไปถ่ายทอดข้างนอกหรือว่าเอาไปพูดหรือไปเล่าจนเกิดการเข้าใจผิดในสาระของการไต่สวน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่มีภาพวงจรปิดอย่างที่เราเห็นตรงนี้ฮะ ศาลท่านได้เห็นแค่ช่วงแรก
อืม
พอเข้าสู่การซักถาม
ค่ะ
ก็ไม่เห็นแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครรู้ว่าข้างในเขาซักถามหรือว่าตอบคำถามแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
อืม ค่ะ
แต่ก็ศาลก็ใช้เวลาอยู่เท่าไหร่นะ
ก็ให้เลขาธิการสมชชี้แจงคนแรกใช้เวลาชี้แจง1ชั่วโมง
ครับ อืม
ส่วนนายกเนี่ยใช้เวลา1ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
มีรายงานว่าระหว่างกระบวนการไต่สวนช่วงหนึ่ง เหมือนนายกจะร้องไห้ค่ะ ตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือจนทีมงานต้องรีบนำกระดาษทิชชู่ส่งให้
ครับ
ช่วงหนึ่งนายกมีอาการประหม่าเล็กน้อย ตอบวันที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ผิด คือตอบว่าเข้ารับตำแหน่งในปี 2568 คืออาจจะตื่นเต้นด้วยหรือเปล่ากดดันด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆก็คือรับตำแหน่งปี 67แล้วก็มีการขอน้ำดื่มเมื่อถูกไต่สวนได้1ชั่วโมงซึ่งเอาจริงๆก็ไม่แปลก
อืม ครับ อืม
1ชั่วโมงพูดอยู่คนเดียว
อ่า
มันก็ต้องมีอาการแบบคอแห้งบ้างอะไรบ้างด้วยบรรยากาศที่ตึงเครียด
ครับ
พอไต่สวนเสร็จก็ ศาลตุลาการศาลนะคะสั่งให้คู่กรณีแถลงปิดคดีต่อศาลภายในวันจันทร์ที่ 25 9:30 น.คือเดิมทีเนี่ยนัดวันที่ 27 แต่ตุลาการเกรงว่าการวินิจฉัยจะไม่รอบคอบครบถ้วนเลยขอเลื่อนมาเป็นวันจันทร์เลย ให้คู่กรณีนะแถลงปิดคดีต่อศาลในวันจันทร์ที่ 25 ส่วนฝั่งนายกเนี่ยไม่ได้ให้แถลงปิดด้วยถ้อยคำนะคะให้แถลงปิดด้วยลายลักษณ์อักษร
ก็คือส่งเอกสาร
เท่านั้นด้วยนะคะ
เดิมให้ส่งเอกสารแถลงปิดคดีเนี่ยวันที่27สิงหาแต่ศาลท่านก็นัด
ค่ะ
อ่านคำวินิจฉัยคือ29สิงหา
ใช่ค่ะ
ท่านก
บ่าย 3 โมงตรง
็มองว่าส่ง27แล้วมันเหลือเวลาในการพิจารณาเอกสารในการแถลงปิดคดีเนี่ยแค่วันเดียว
2 วันเอง ค่ะ
ก็เลยเรื่องนั้นให้ส่งภายใน25
ใช่ค่ะ และศาลก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกอะค่ะสั่งทุกคนห้ามนำข้อมูลไปเผยแพร่และห้ามบิดเบือนข้อเท็จจริง
อืม
ระหว่างที่ออกมาจากห้องไต่สวนเนี่ยระหว่างที่นายกกำลังจะเดินทางกลับ ผู้สื่อข่าวก็ตะโกนถามนะวันนี้เป็นยังไงกำลังใจดีไหม
ครับ
นายกก็พยักหน้าตอบ แล้วก็เดินออกไป
อืม
ท่านนายกคะ นายกคะกำลังใจดีไหมคะวันนี้ เรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
เอาเป็นว่าใครที่ได้เข้าฟังเนี่ยศาลท่านบอกออกไปพูดไม่ได้นะ
ห้ามพูด ห้ามพูดห้ามเผยแพร่ห้ามอะไรเด็ดขาดเลย
เพราะว่ามันต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอะใช่ไหมเดี๋ยวมันเกิดการบิดเบือนในสาระสำคัญแล้ว
ใช่ค่ะ
มันจะเกิดความเข้าใจผิดกัน
อืม
แต่เอาเป็นว่า29สิงหาคมนะฮะศาลรัฐธรรมนูญนัด อ่านคำวินิจฉัย กรณีคลิปเสียงอังเคิลเนี่ยแหละนะของนายกแพทองธารกับฮุนเซนน่ะ
ค่ะ
บ่าย 3ใช่ไหมน้อง
บ่าย 3 โมงตรง
ท่านติดตามไทยรัฐทีวี
ค่ะ
ไทยรัฐออนไลน์ thairath News ในทุกช่องทาง
ค่ะ
นะฮะ ทั้งวันนะวันนั้นน่ะโดยเฉพาะช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนี่ย
ใช่ค่ะ
ชมรายการพิเศษที่ไทยรัฐทีวี
รอติดตามได้เลย
ก็รอฟังกันว่าศาลรัฐธรรมนูญ9ท่าน
จะว่าอย่างไร
มติที่ออกมาจะว่ายังไง
ค่ะ
นะ
อ่ะ